มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะท่านผู้ชม เราจะชวนทุกท่านไปชมบ้านหรูหลังใหญ่โตของนักแสดงรุ่นใหญ่ อดีตนางเอกชื่อดังที่โลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมาอย่างยาวนาน พร้อมเขียนพินัยกรรมให้ทายาททั้งสองคน อย่างคุณจิ๊กเนาวรัตน์นั่นเองค่ะ สำหรับคุณจิ๊กเนาวรัตน์เป็นนักแสดงรุ่นใหญ่ นางเอกในตำนานที่ไม่มีใครไม่รู้จักเธอมีทั้งผลงานละครและภาพยนตร์ออกมาให้แฟนๆได้ชมมากมาย ภายนอกดูเป็นคนอารมณ์ดี เฮฮา เข้ากับคนอื่นได้ง่าย เป็นตัวแม่ในการเป็นศิราณีเรื่องความรักของคนในวงการบันเทิง ส่วนด้านชีวิตครอบครัวของเธอนั้น เธอเคยผ่านการแต่งงานกับอดีตสามี มีทายาทด้วยกันสองคน คือทีเจและเจเจ แต่ภายหลังก็ได้แยกทางกัน เธอได้เคยเปิดใจเล่าถึงชีวิตครอบครัวว่าหลังจากที่เธอพบปัญหาสุขภาพก็ได้จัดทำพินัยกรรมแบ่งสมบัติให้ทายาททั้งสองไว้หมดแล้ว วันนี้เราจะชวนทุกท่านไปชมบ้านหรูหลังงามของเธอ และการเล่าถึงการจัดทำพินัยกรรมให้กับทายาทจะเป็นอย่างไรเราไปชมกันเลยค่ะ สำหรับบ้านหลังนี้ของคุณจิ๊ก หลังใหญ่โตไม่น้อยเลยทีเดียว อยู่ย่านใจกลางแถวๆเหม่งจ๋าย มีพื้นที่เกือบหนึ่งไร่ เธอเล่าว่าอยู่มากกว่า ยี่สิบ ปี ถ้าประเมินราคาปัจจุบันก็น่าจะราวๆร้อยล้านบาท คุณจิ๊กเคยเล่าว่าบ้านหลังนี้อยู่มานาน ตอนซื้อราคาไม่แพง ประมาณเกือบ สี่สิบ ล้าน แต่ถ้าประเมินราคาขายปัจจุบันน่าจะประมาณร้อยล้าน เหม่งจ๋ายสมัยก่อนเงียบๆ ไม่เหมือนปัจจุบัน รอบๆบ้านบรรยากาศดี จัดสวนร่มรื่นสวยงาม มีจุดเด่นที่กระดิ่งแขวนอยู่รอบบ้าน เพื่อสื่อถึงความดัง เวลาลมพัดผ่าน มันเหมือนจะดัง คนจะได้ยินเราตลอดเวลา ส่วนการตกแต่งบ้าน ตกแต่งตามหลักฮวงจุ้ย ต้นไม้เป็นฮวงจุ้ย เพราะต้นไม้เป็นสิ่งมีชีวิตในบ้าน ต้นไม้เป็นสัญลักษณ์ของการเป็นดารา นอกจากนั้นยังมีรูปไก่ปั้นเราจะได้ขยันเหมือนไก่ ตื่นเช้ามาทำมาหากิน ทุกอย่างที่แต่งนั้นแต่งตามหลักตัวเองทั้งหมด ในบ้านมีชุดรับแขกหลายมุม แล้วแต่ว่าอยากนั่งมุมไหน รวมแล้วมีทั้งหมดห้าชุด คุณจิ๊กเป็นคนรักความสะอาด ระหว่างอาบน้ำก็จะล้างห้องน้ำไปด้วย ส่วนด้านบนเป็นห้องพระ มีพระพิฆเนศเยอะมาก เกือบยี่สิบองค์ ซึ่งได้มาทั้งหมด และเผยอีกว่าทุกวันนี้ถือว่าชีวิตดีมาก มีงาน มีบ้านอยู่ มีลูกที่น่ารัก พอแล้ว ทางด้านชีวิตครอบครัวของคุณจิ๊กเนาวรัตน์ เธอเคยผ่านการแต่งงานกับอดีตสามี มีทายาทด้วยกันสองคน คือทีเจและเจเจ แต่ภายหลังก็ได้แยกทางกันในที่สุด จนกระทั่งเธอได้เคยเปิดใจเล่าถึงชีวิตครอบครัวว่า หลังจากที่เธอพบปัญหาสุขภาพ ก็ได้จัดทำพินัยกรรม แบ่งสมบัติให้ทายาททั้งสองไว้หมดแล้ว โดยเล่าว่าไม่ใช่พินัยกรรมเกี่ยวกับสมบัติอะไรเลย แต่มันเป็นพินัยกรรมเกี่ยวกับชีวิตตัวเรา ถ้าวันหนึ่งมันเกิดอะไรขึ้นมาเกี่ยวกับการรักษา พี่ชอบถึงเวลาอันสมควรไปก็ไป พี่ว่าทุกคนเขาสร้างมาให้มีเวลาอันสมควรทุกคน และเมื่อถูกถามว่าแล้วทายาททั้งสองรับรู้ไหมว่าทำพินัยกรรม คุณจิ๊กเล่าต่ออีกว่า รู้ เขาก็ทำอะไรไม่ได้ เพราะมันเป็นส่วนตัวของเรา คือในส่วนของสมบัติเราแบ่งกันเรียบร้อยหมดแล้วล่ะ เราไม่อยากให้น้องๆมานั่งทะเลาะกัน พี่ไม่ชอบที่ว่าคนเรามีสมบัติมากๆ พอเราไม่อยู่แล้ว มันกลับกลายจากรักกัน กลับมาแย่งสมบัติกัน ส่วนชีวิตปัจจุบันของทายาททั้งสองนั้น เธอเผยว่าทายาทคนโตไปใช้ชีวิตอยู่ที่อเมริกา และได้ไปทำกิจการร้านอาหารไทยอยู่ที่นั่น ที่พอร์ตแลนด์ เป็นร้านเล็กๆ ไม่บ่อยนักที่จะกลับมาเยี่ยม แต่คุณแม่อย่างเธอก็ไม่คิดบังคับหรืออย่างใด ตามใจมากในการใช้ชีวิต นอกจากนี้เธอยังเผยว่าเลี้ยงดูทายาททั้งสองมาแบบเพื่อน เลี้ยงแบบเพื่อนกันมากกว่าทีเจและเจเจ เขาไม่ค่อยคิดหรอกว่าพี่เป็นแม่ บางทีเขาจะคิดว่าเป็นเพื่อนมากกว่าเป็นบ้านสวยหลังใหญ่โตของอดีตนางเอกชื่อดัง โลดแล่นในวงการบันเทิงมาอย่างยาวนาน เลี้ยงดูทายาททั้งสองมาแบบเพื่อน ตามใจลูกๆในการใช้ชีวิตอีกด้วยค่ะในครั้งต่อไป เราจะพาไปชมบ้านของคนดังท่านใดบ้าง ท่านผู้ชมสามารถกด subscribe หรือกดติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของเราค่ะ